สวัสดีครับวันนี้พบกับป้าย LV รหัส 007 เสื้อแขนสั้นผู้ชายเรามาดูงานในกระสอบกันว่ามันจะออกแบรนด์หัวเยอะขนาดไหนครับ ป้าย LV มาดูกันโลด
Uniqlo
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 นี่สวยมาก
แมนยู
แมนยูครับนี่
มีลายเซ็นด้วย
ปีศาจแดง
แมนยูครับ เบอร์ 13 H&M ครับนี่ Dickies ครับ
ปั๊มนูนปั๊ม
ปั๊มนูน
นี่สกรีนแน่นๆเลยครับ สกรีนแน่นๆเลยครับนี่ อีโกน่า
นี่มีผู้
โอ้โห หมูพีค่ะ
นี่แน่นๆเลยครับ สวยมาก
นี่แจ่มกว่า
นี่
นี่ นี่แน่นๆเลยสกรีน พี่หมีมาแล้วครับ
ตั้งเสมอเสมอ
คุณเกสนะคะ
นี่แน่นๆเลยครับ
โอ้
นี่สวยเลยตัวเนี้ย
อืม
เกรดปั๊มหนูนะครับ
เออ
เออ เออ
มิกกี้เมาส์นะครับ
แล้ว
อเบอร์คอมเบียนะครับ
อื ม
ไนกี้นะครับ
โอ้ ผมจะนะ
เนี่ย <laughs> นี่ สกิน
จับไป
ไก่จ้า
ดีคุป
ลีคูเปอร์
โปโล
ไม่มันไม่คืออะ
อาดิดาส
โอ้
งานสกรีนแน่นๆเลยครับ
รีไว
รีวายมาแล้วครับ
ตัวนี้หน่อยได้ไหมตัวนี้หน่อยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวนี้
รัวมาก
นี่เลย สวยมาก
สุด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 ผมอย่าแพ้
การ์ดครับ การ์ดครับนี่
นี่ นั่งไม่ติดเลย อมเร็ว อม อมเร็ว
เนี่ย
สุพรีมครับ พี่หมีครับ
อ่า
ครั นี่
ตัวใหญ่เลย
อาดิดาสครับ
มาแล้ว
ลีครับ
ของดีอยู่ด้านล่าง
น้องหมาครับงานปักมินิมอล
น่ารักไปเลย โคตรโคตร
นี่นี่นี่พันเดอร์ใช่ป่ะ เดาไป
นี่ตะกี้แน่นๆเลยครับ เก๊ครับ
แล้ว มันแอบอยู่ด้านล่างไนกี้ไหม
นี่งานปักมินิมอลครับ กาฮาครับ กาฮา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ